สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปของชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะ ช่วงจังหวะเวลาที่เกิดฟูมูลนะคะ หรือเพนปูรณมี หรือปูรณมีเพนได้หมดเอาที่ท่าน เอ่อถนัดพูดนะคะอ่าช่วงนี้นะคะจะมีเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับคุณนะคะ เรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ยอาจจะมีผลกับคุณ ก่อน สิบสี่ ได้นะคะ หรือตั้งแต่ สิบสี่ ได้ เจ็ด วันบวกได้นะคะ อ่าตั้งแต่วันจันทร์นะคะ ตั้งแต่วันจันทร์ที่ สิบสาม หรือตั้งแต่วันที่ทำคลิปเนี่ยเขาเรียกว่าจันทร์ซ้อนจันทร์อยู่แล้ว ใครที่มีความประสงค์หรืออยากจะกราบไหว้สวดมนต์ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอโชคขอลาภขอเงิน นะคะ ขอเสน่ห์เมตตามหานิยมต่างๆนานานะคะ ก็น่าจะเป็นเรื่องดีนะคะ เอาที่ท่านสะดวกด้วยนะคะ ตรงนี้เอาที่ตาม ศรัทธาด้วยเช่นกันนะคะ ของชาวพิจิกนะคะ ดาวจันทร์เนี่ยมาจากภพสุภะนะคะ มาสถิตภพมรณะไปเล็งการเงินนะคะ แล้วคุณยังได้ดาวอาทิตย์คือดาวเจ้าเรือนการงานมาสถิตภพการเงินด้วยนะคะอ่าต่อไปนี้ใครที่รองานก็จะได้งาน นะใครรองานอยู่จะมีโอกาสได้งานเกิดขึ้น นะคะ ใครที่ต้องเริ่มงานใหม่ๆก็จะมีโอกาสได้เริ่มงานใหม่ นะคะ อ่าส่วนใครที่รอย้ายงานก็จะมีโอกาสการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเช่นกัน นะคะของชาวพิจิกใครทำงานที่ไปเกี่ยวข้องกับการต่างประเทศอันนี้เด่นงานออนไลน์ได้งานทางไกลได้หรือคุณจะได้ใครสักคนหนึ่งที่เป็นคนรู้จักเก่าๆผู้หลักผู้ใหญ่เก่าๆในสายงานอย่างเงี้ยมาส่งเสริมคุณในเรื่องของงานได้ทั้งนั้น นะคะส่วนบางท่านนะคะใครที่จะลงทุน นะ การลงทุนอะไรต่างๆนานานะคะก็อาจจะมีโอกาสที่ดีถ้าคุณจะต้องลงทุนทำอะไรส่วนตัวก็ได้นะนะคะตรงนี้หรืออารมณ์ประมาณว่าช่วงนี้นะคะใครค้าขายนะคะเร่งติดต่อใครยิ่งทำออนไลน์ต้องเร่งติดต่อเลยแหละยิ่งต้องเร่งสื่อสารเลยแหละนะคะตรงนี้โอกาสก็มาด้วย นะคะมันน่าจะเป็นอะไรที่ดีๆนิมิตหมายที่ดีๆสำหรับคุณในเรื่องของหน้าที่การงานโดยตรงนะคะของชาวพิจิกเรื่องของการเงินการงานโดยตรง ส่วนบางท่านจะมีโอกาสมากๆเลยค่ะนะคะไปในเรื่องของการจัดการทรัพย์สินสินทรัพย์ทรัพย์เก่าทรัพย์มรดกด้วย นะคะบางท่านนะ นะคะแล้วก็ช่วงนี้ นะคะก็บางท่านอาจจะมีโอกาสได้ไกลบ้านหรือมีเรื่องของชีพจรลงเท้านะคะ ส่วนบางท่านให้ระวังความทุกข์ใจกับคนใกล้ตัว หรืออารมณ์ประมาณว่าจะมีในเรื่องของค่าใช้จ่ายไปเกี่ยวข้องกับคนใกล้ตัวค่าใช้จ่ายในเรื่องของบ้านนะคะตรงนี้เกิดขึ้นได้ แล้วก็แล้วก็ระวังในเรื่องของอะไรเอ่ยสุขภาพของคนผู้ใหญ่ใกล้ตัวด้วยเช่นกันนะคะระวังในเรื่องสุขภาพของผู้ใหญ่ใกล้ตัว ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าช่วงจังหวะนี้นะคะช่วงจังหวะนี้ค่ะ ชาวพิจิกจะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างการทำนายไพ่ยิปซีอาจจะไม่ตรงกับบางท่านก็ต้องขออภัยนะคะเดี๋ยวเรามาเจาะลึกนะคะเปิดภาพรวมแล้วเดี๋ยวเรามาเจาะลึกในเรื่องของอะไรเรื่องของการงานเรื่องของการเงินโดยตรง นะคะเรื่องของบ้านครอบครัวนะคะ อาจจะรวมไปถึงเรื่องของความรักเพิ่มเติมนิดนึงได้เพราะว่า ดาวจันทร์ก็มา ตรีโกณกับดาวศุกร์ด้วยนะคะช่วงนี้นะคะอาจจะมีเรื่องของความรักนะคะเพราะว่าช่วงนี้ระวังนิดนึงนะคะใครที่มีปัญหาความรักก็ต้องควรระวังมากๆด้วยเช่นกันอาจจะมีจุดเปลี่ยนแปลง ด้วยเช่นกัน พิจิกค่ะ ใครรองานคะ จะมีโอกาสได้งานแล้วนะ ใครคาดหวังงานใครรองานจะมีโอกาสมาจากผู้ใหญ่ที่คุณรู้จักได้นะคะอ่ามาจากเส้นสายได้ได้ทั้งนั้นชาวพิจิกนะคะใครที่ต้องติดต่อเจรจาธุรกิจอะไรใดๆตอนนี้นะคะนำพาโอกาสความสำเร็จติดต่อธุรกิจของคุณนั่นแหละค่ะการค้าการขายของคุณนั่นแหละค่ะนะคะช่วงนี้ก็อาจจะได้ลูกค้าเก่าๆเข้ามาก็ได้นะคะในช่วงจังหวะนี้ด้วยหรือช่วงนี้คุณอาจจะมีโอกาสได้ปัดฝุ่นงานเก่าๆขึ้นมาทำใหม่อย่างเงี้ย หรือพัฒนางานของคุณก็จะมีโอกาสช่องทางรายได้การเงินที่เข้ามานะคะส่วนบางท่านก็ได้เงินเก่าๆ เงินทรัพย์เก่า นะคะเงินมาจากทรัพย์เก่าได้ แล้วก็ช่วงนี้ชาวพิจิกอาจจะมีโชคการเงินหรือโชคของมีค่าของมีราคา นะคะได้ซื้อของใหม่ถ้าเป็นโชคอาจจะได้เสียทรัพย์ซื้อของใหม่ นะคะเครื่องมือสื่อสารใหม่อะไรใหม่ได้ทั้งนั้นเลยชาวพิจิกนะคะในช่วงจังหวะนี้นะ ส่วน ในเรื่องของบ้านในบางท่านจะมีโอกาสในเรื่องของการจัดการ ต่างๆนะคะการจัดการในเรื่องของอะไรที่มันคาราคาซังไปในเรื่องของเอกสารหรือไปเกี่ยวข้องกับทรัพย์สินสินทรัพย์ได้ทั้งนั้นของชาวพิจิก หรือหมายถึงอะไร ใครหวังบ้านใหม่ ใครต้องอยากได้บ้านใหม่อย่างเงี้ยหรือใครรอขายบ้านก็ได้อะนะคะบางท่านรอขายบ้านไง บางท่านมีธุรกิจไปเกี่ยวข้องกับบ้านอยากจะได้ เอ่อมีบ้านให้เช่าอันนั้นก็ได้ด้วยนะคะตรงนี้ก็เกิดขึ้นและบางท่านก็อยากจะได้บ้านใหม่ นะคะส่วนในเรื่องของงานการติดต่อธุรกิจการงานการงานไปเกี่ยวข้องกับการต่างประเทศอะไรก็แล้วแต่ที่คุณทำงานที่ไปเกี่ยวข้องกับการต่างประเทศงานสื่ออย่างเงี้ยนะคะหรือ งานในองค์กรการต่างประเทศโอกาสก็จะดีมากๆเช่นกันโชคชาวพิจิกจะเกิดขึ้น นะคะ จะมีโอกาสมีโชคโชคทั้งการเงิน นะคะหรือคุณอาจจะมีโอกาสในเรื่องของการปรับเปลี่ยนการโยกการย้ายไปในตำแหน่งใหม่ๆไปรับผิดชอบอะไรที่มันเป็นหน้างานใหม่ๆนะคะโอกาสก็มานะคะของชาวพิจิก ส่วนความสำเร็จช่วงนี้นะคะตกตำแหน่งของความสุขความสำเร็จด้วยนะคะแต่ความสำเร็จของคุณก็จะเน้นไปที่การเงิน จะเน้นไปที่การเงินตรงนี้นะ หรืออาจจะหมายถึงการตกลงอะไรก็แล้วแต่มันเป็นความสำเร็จทั้งนั้นเลยค่ะนะคะตรงนี้ โอเคเป็นเรื่องของงานค่ะการขยับขยายเป็นเรื่องของการเงินการทองนะคะเป็นเรื่องของความก้าวหน้า นะคะเป็นเรื่องของความก้าวหน้าใครรอเปลี่ยนแปลงอ่ะได้เปลี่ยนแปลง นะใครที่รองานใหม่ได้งานใหม่นะคะตรงนี้ส่วนในเรื่องความรักคู่รักครอบครัว ช่วงนี้คู่รักครอบครัวเนี่ยจะทำอะไรร่วมกันเนี่ยมีโอกาสนะคะหรือจะมีค่าใช้จ่ายในเรื่องของอะไรการทำบ้าน ขยับขยายบ้านทำบ้านใหม่ซื้อของซื้อของซื้อของเข้าบ้านได้ทั้งนั้นเลยค่ะนะคะส่วนสำหรับ เอ่อ เรียกว่าใครรอขายบ้าน ก็น่าจะมีโอกาสนะ มีโชคเกี่ยวข้องกับบ้านนะคะจังหวะนี้ก็มีนะ แต่บางท่านก็จะได้ทรัพย์สินสินทรัพย์ได้บ้านใหม่หรือบางท่านก็ ถ้าจัดการก็น่าจะเป็นในเรื่องของเอกในเรื่องของที่ทางที่ดินนะคะตรงนี้เกิดขึ้นจะมีโชคเกี่ยวข้องกับบ้าน นะคะส่วน คนที่มีปัญหาความรักความทุกข์ใจจะเกิดขึ้นระวังนิดนึงนะ ระวังอะไรใดๆก็ได้ที่มันเป็นปัญหาปกปิดปิดบังต่อกันนะคะ ในช่วงจังหวะนี้ดาวจันทร์ก็ไปตีโกนกับดาวศุกร์ดาวศุกร์คือดาวเจ้าเรือนปัตตนินะคะแล้วก็ดาวศุกร์ช่วงนี้อยู่กับร่วมกับเสาร์ด้วย ก็ระวังปัญหาความรัก นะคะระวังอะไรที่มันยืดเยื้อคาราคาซังและระวังอะไรก็แล้วแต่ที่ปกปิดปิดบังต่อกันนะคะมันจะมีเหตุการณ์เกิดขึ้นนะต้องระวังมากๆนะคะมีอะไรต้องเร่งปรับความเข้าใจกันค่ะนะคะก็จะได้กลับมาคุยกันได้นะ นะคะส่วนชาวโสดชาวโสดก็จะมองในมุมแบบนี้ ชาวโสดจริงๆแล้วเนี่ย จะมีโอกาสในเรื่องของความรักทางเลือกใหม่ๆ นะคะชาวโสดจุดเปลี่ยนแปลงโอกาสความรักทางเลือกใหม่ๆเกิดขึ้น ใครที่โสดมายาวนาน หรือทุกข์ใจ นะคะมีความทุกข์ใจกับเรื่องราวในอดีตก็อาจจะหมายถึงทำให้คุณรู้สึกได้ว่าคุณต้อง กลับมาคิดทบทวนเพื่อเริ่มต้นโอกาสให้กับตัวเองไหมนะคะของชาวพิจิกนะ นะคะแต่บางท่านก็มีโอกาสได้รักทางเลือกใหม่ นะคะบางท่านก็มีค่ะรักทางไกลได้รักจากการติดต่อธุรกิจการการงานได้ได้ทั้งนั้นเลยค่ะนะคะชาวโสดหรืออารมณ์ประมาณว่าคุณกำลังจะมีโอกาสมีใครบางคนมาชอบพอคุณ นะคะมีเด็กมาชอบได้หรือไปชอบเด็กได้ได้หมดทั้งนั้นทีนี้เรามาดูกันนะชาวพิจิกแต่ละเรื่องนะคะของคุณจะเป็นยังไงบ้าง เรามาเจาะลึกในเรื่องของงานเงินนะคะแล้วก็เรื่องของ บ้านครอบครัวนะคะเจาะลึกตรงนี้ อาจจะเจาะอาจจะเพิ่มในเรื่องของความรักด้วยเพราะบังเอิญว่า อาทิตย์กับจันทร์เนี่ยเป็นคู่มิตรใหญ่ แล้วก็บางทีอาจจะหมายถึงความรักนะคะอาจจะหมายถึงความรักเพราะว่าไปเชื่อมไปตีโกนกับ เรียกว่าตีโกนกับดาวศุกร์ด้วยนะคะ ในช่วงจังหวะนี้สั้นๆค่ะเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นบางท่านเกิดขึ้นเลยวันนี้วันที่สิบสาม บางท่านเกิดก่อนบางท่านเกิดหลังจากนี้เจ็ดวันสิบวันบวกได้นะคะ แล้วก็บางท่านที่เข้ามาฟังอาจจะไม่ตรงเพราะนี่เป็นการเปิดแบบสาธารณะไม่ใช่ของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง นะคะโอเคขอให้ทุกท่านโชคดีมากๆนะเงินขอให้เงินเงินโชคดีมากอย่างนึงเงินงานอย่างเดียวเลยค่ะ รู้สึกว่าช่วงนี้ชาวพิจิกคุณจะรู้สึกว่ามีความกระตือรือร้นคุณอาจจะได้เริ่มต้นบุกเบิกงานใหม่ๆนะคะตรงนี้เกิดขึ้นได้ใครคาดหวังใครอึดอัดในเรื่องของงานไม่ได้งานตอนนี้คุณก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะในการได้งานแล้วได้งานที่มั่นคงนะคะงานที่ไปเกี่ยวข้องกับทางไกลนะคะงานการต่างประเทศ แม้แต่กระทั่งว่าคุณไม่ได้ไปต่างประเทศแต่คุณได้งานทางไกลคุณได้งานไปเกี่ยวข้องกับ ต่างประเทศอย่างเงี้ยก็จะมีโอกาสด้วยเช่นกันนะคะใครที่อยากจะปรับเปลี่ยนตัวเองอยากจะลงทุนธุรกิจไปเกี่ยวข้องกับการนำเข้าสินค้านะคะส่งออกสินค้าอ่ามาขายนะคะมาขายออนไลน์มาอะไรอย่างนั้นอ่ะ มีโอกาสมากๆหรือคุณต้องการบุกเบิกธุรกิจใหม่ๆเปิดร้านใหม่อะไรใหม่ๆของคุณก็จะมีโอกาส แต่ตรงนี้เราจะมองว่างานของคุณอาจจะไปเกี่ยวข้องกับทางไกลหรืออาจจะเกี่ยวข้องในลักษณะที่ว่าคุณอาจจะได้ผู้ใหญ่เก่าๆผู้ใหญ่ที่คุณรู้รู้จักนะคะชี้ช่องทางชี้ช่องทางให้คุณได้งาน ให้คุณได้มีแบบว่ามีความหวังมีความกระตือรือร้นนะคะและบางท่านเพิ่งเริ่มงานเนี่ยก็แน่นอนอยู่แล้วคุณจะรู้สึกถึงความกระตือรือร้นคุณจะรู้สึกถึงการมีพลังในการทำงานนะคะและบางท่านก็ได้เดินทางไกลจริงๆไกลบ้านไกลเมืองนะคะไกลที่อยู่เก่าได้นะคะไกลที่อยู่เก่าก็ได้ค่ะนะคะไปทำงานต่างถิ่นแดนไกลก็ได้นะคะตรงนี้นะ ย้ายบ้านเพราะงานได้ไกลอย่างเงี้ยก็มีโอกาสและก็บางท่านใครที่อยากจะบุกเบิก ทำอะไรใหม่ๆนะคะดาวจันทร์นี่คือดาวเจ้าเรือนสุภะด้วยความสำเร็จมานะคะใครต้องการจะบุกเบิกอยากจะทำอะไรใหม่ๆกับคนใกล้ตัวอย่างเงี้ย ได้นะคะได้หมด โอเค ค้าขายพ่อค้าแม่ขายช่วงนี้ ยิ่งใครที่มีทั้งหน้าร้าน ยิ่งใครใครที่แบบว่า งานออนไลน์ ต่างๆมีโอกาสชาวพิจิกบางท่านจะได้โอกาสมากๆเลยกับผู้หลักผู้ใหญ่ในเรื่องของการปรับโปรโมท ด้วยเช่นกันใครที่รอการปรับการโยกการย้ายการโปรโมทตำแหน่งหน้าที่การงานจะมีโอกาสมากๆคุณอาจจะได้ไปรับผิดชอบในในแผนกใหม่ๆในสาขาใหม่ๆไปบุกเบิกที่อะไรทำอะไรใหม่ๆอย่างเงี้ยเนื้องานใหม่ๆอย่างเงี้ยก็จะเป็นจังหวะชีวิตของชาว พิจิกยกเว้นจากคนที่ต้องออกงานเปลี่ยนงานย้ายงานเพราะมีงานทางเลือกใหม่นะคะเราก็มองว่าคุณกำลังจะมีงานทางเลือกใหม่ที่ทำให้ชีวิตของคุณมีความก้าวหน้ามากกว่า นะคะจุดเปลี่ยนมาแล้วนะคะแล้วบางท่านไม่ได้ออกงานแต่คุณกำลังจะมีงานคู่ขนานงานเพิ่มเติมอาชีพเพิ่มได้อยากจะบุกเบิกทำอะไรล่ะมาจากความคิดของเราที่เราเคยคิดเคยทำอะไรแล้วอะนะคะหรือการกลับมาพัฒนางานเก่าๆของตัวเองก็เป็นจังหวะที่ดีด้วย นะคะเป็นจังหวะที่ดีของชาว พิจิกนะ มาดูการเงินค่ะ เพราะว่าดาวอาทิตย์มาสถิตภพการเงินนะคะ ดาวจันทร์ก็เล็งเงินนะ ขอให้ชาวพิจิกโชคดีมากๆนะคะ มีโอกาสช่องทางรายได้ค่ะ ใครงานซบเซาเงียบเหงามาจุดเปลี่ยนแปลงมาแล้ว บางท่านนะคะทำงานส่วนตัวบางท่านทำงานฟรีแลนซ์งานเงียบงานซบเซาคุณมีจุดเปลี่ยนอยู่แล้วค่ะจุดเริ่มต้นโอกาสใหม่ๆอาจจะมีใครสักคนหนึ่งที่เป็นผู้ใหญ่ใกล้ตัวหรือคนรู้คนรู้จักใกล้ตัวหรือการที่คุณต้องไปติดต่อกับใครบางคนอย่างเงี้ยติดต่อในทุนติดต่อ เอ่อสังคมติดต่ออะไรก็แล้วแต่ก็จะนำพาโอกาสการเงินมาให้ก็คืองานของคุณเองนี่แหละนะคะใครออกงานหรือใครว่างงานมายาวนาน จะลงทุนเออจะทำอะไรใหม่ๆจะไปที่ทำงานใหม่โอกาสการเงินก็ต้องดีขึ้นถูกต้องไหมคะนั่นแหละค่ะคือประเด็นส่วนใครจะลงทุนอะไรช่วงนี้ ก็ต้องรอบคอบนิดนึงนะคะแต่ถ้าลงทุนกับคนใกล้ตัวไม่เป็นอะไรนะคะไม่เป็นอะไรส่วนบางท่านจะมีโชคต่างถิ่นแดนไกล โชคเงินฟลุกโชคเงินโชคเงินการลงทุนเสี่ยงๆได้ นั่นอีกหนึ่งอันด้วยการเงินการลงทุนแบบเสี่ยงๆการลงทุนเงินในอากาศ นะคะตรงนี้เกิดขึ้นใครรับจ็อบใครรับงานฟรีแลนซ์ช่วงนี้ จะได้งานเข้ามาค่ะ นะจะได้งานเข้ามาจากคนรู้จักนะคะเราบอกว่าเกิดจากจากคนรู้จักนี่แหละ ใครที่ทำสื่อทำบันเทิงทำเบื้องหลังทำงานบริการ งานเข้านะคะช่วงจังหวะนี้โอกาสงานมาฟ้าเปิดนะคะอยากจะบุกเบิกอยากจะทำอะไรใหม่ๆ โอ้ช่วงนี้โอกาสมาค่ะการเงินนะคะของชาวพิจิก โอเคค่าใช้จ่ายจะไปกับอะไรเอ่ยซื้อของ ของมีค่าของมีราคาได้ หรืออยู่ดีๆจะหรืออยู่ดีๆค่าใช้จ่ายไปกับอะไรของ ของเสียหายได้ซื้อของใหม่นะคะหรือค่าใช้จ่ายจะไปกับ เครือญาติ คนใกล้ตัวได้ นะคะตรงนี้เกิดขึ้นได้ ใครที่มีบุตรบริวารก็ไปกับบุตรกับบริวาร นะแค่นั้นเอง ค่าใช้จ่ายการทำบ้านซื้อของเข้าบ้านอย่างเงี้ยโอกาสก็เป็นค่าใช้จ่ายทั้งนั้นเลยนะคะ หรือบางท่านจะมีในเรื่องของการปรับปรับปรุงปรับรีโนเวทบ้านอย่างเงี้ยก็ได้ทั้งนั้น เป็นจังหวะนะคะช่วงนี้ชาวพิจิกก็ระวังปัญหากับคนใกล้ตัวด้วย นะคะปัญหากับคนใกล้ตัวในเรื่องผลประโยชน์การเงินด้วยเช่นกันมองในมุมเสียก็น่าจะมีปัญหาอะไรบางสิ่งบางอย่าง นะคะแต่ถ้าคุณไม่ได้ทำอะไรร่วมกันกับใครคุณทำงานคนเดียว ยกตัวอย่างให้ฟังว่าถ้าคุณทำงานคนเดียวใช้ความรู้ความสามารถคนเดียวทำสื่อคนเดียวทำเบื้องหลังคนเดียว การเงินเข้ามาค่ะ นะคะอันนั้นอีกหนึ่งสายอาชีพสำหรับคนที่ทำสื่อทำเบื้องหลังทำบันเทิงหรือทำอะไรที่ต้องใช้ความคิดหรือคุณอาจจะอยู่ในสายอาชีพแบบว่าลักษณะเป็นที่ปรึกษาหรือ consult อะไรต่างๆนานาอย่างนี้เนี่ย ก็โอกาสการทำเงินมานะคะส่วนใครที่ตัวเอง อยากจะยื่นสินเชื่อ เงิน นะคะเอามาทำอะไรก็เรื่องของส่วนตัวของคุณเนี่ยมีโอกาสได้ยื่นสินเชื่อผ่านนะคะเพราะบางท่านเอาตัวเองยื่นสินเชื่อนะนะคะก็หมายถึงว่าตัวเองจะเป็นหนี้นี่แหละนะคะตัวเองจะเป็นหนี้ก็ผ่านด้วย มาดูในเรื่องของ บ้านครอบครัวนะคะ เป็นยังไงบ้างบ้านครอบครัวและความรักของคุณอะ ชาวพิจิก บางท่านมีการเปลี่ยนแปลงบ้านย้ายบ้านได้บ้านใหม่ บางท่านกำลังปรับปรุงบ้าน และบางท่านกำลังจะได้โชคทรัพย์สินทรัพย์เก่าทรัพย์มรดกทรัพย์ที่ทรัพย์ทาง กำลังจะหมายถึงอะไรการเคลียร์ได้เพราะบางท่านเนี่ยมีปัญหาอะไรมาก่อนหน้านี้หรือยังเคลียร์หรือยังทำเอกสารไม่สำเร็จเสร็จสรรพก็หมายถึงคุณอาจจะมีการจัดการในเรื่องของเอกสารสำเร็จเสร็จสรรพ นะคะใครที่ต้องการบ้านเป็นของตัวเองบ้านใหม่นะก็จะมีโอกาส หรือคุณกำลังจะขยับขยายบ้านล่ะ ก็ได้ด้วยส่วนบางท่านอยู่ครอบครัวใหญ่อยากจะแยกออกมาเป็นอยู่ส่วนตัวก็จะเป็นจังหวะด้วย ต่อจากนี้คุณอาจจะกำลังมีความหวังแบบนี้ความหวังว่าเออเราอยากจะมีที่ทางส่วนตัวอะไรอย่างนั้นหรือ คู่รักครอบครัวบางท่านหมายถึงการเดินทางไกลบ้านได้นะคะ ก็ถ้าการเดินทางไกลบ้านก็อาจจะมีค่าใช้จ่าย ค่าใช้จ่ายเยอะสักหน่อยนึงเท่านั้นเอง แต่เรามองว่าช่วงนี้คุณกำลังจะมีในเรื่องของการจัดการไปเกี่ยวข้องกับทรัพย์สินสินทรัพย์ นะคะทรัพย์ที่ทรัพย์ทางด้วย แล้วก็บางท่านได้บ้านจริงๆ ใครที่ต่อให้คุณเป็นคู่รักครอบครัวแต่คุณอยู่ร่วมกันครอบครัวสมาชิกใหญ่อย่างเงี้ยนะคะบางท่านก็อาจจะแบบว่าอยากจะมีบ้านส่วนตัว นะคะ ส่วน บางคู่รักกำลังจะมีโชค โชคตรงนี้อาจจะเป็นโชคธุรกิจใหม่ นะคะโชคของใหม่ โชคของใหม่ได้นะซื้อของใหม่เข้าบ้าน ก็หมายถึงการจ่ายเงินนะคะซื้อของใหม่ แล้วก็บางท่านกำลังจะมีโชคเงินเก่าๆบางอย่าง เงินมาจากทรัพย์สินยกตัวอย่างขายบ้าน ขายรถ ขายรถเก่าเอารถใหม่ อย่างเงี้ยนะขายบ้านหรือโชคการเงินมาจากอะไรมาจากที่ทางไปเกี่ยวข้องกับอะไรมีบ้านให้เช่านู่นนี่นั่นก็ได้เช่นกัน นะคะ แล้วก็มีในเรื่องของการเดินทางไกลนะคะตรงนี้หรือคุณอยากจะตัดสินใจล่ะ บุกเบิกละลงทุนละ นะคะนำเข้าสินค้าทางไกลมาขายอย่างเงี้ยมาขายออนไลน์มาเปิดหน้าร้านอะไรของคุณก็ว่ากันไปได้ทั้งนั้น นะคะได้ทั้งนั้นค่าใช้จ่ายไปกับบุตรบริวารด้วยคนใกล้ตัว สุขภาพร่างกายอาจจะมีในเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านนะคะเป็นสุขภาพร่างกายนะ นะคะไปมีในเรื่องของคนใกล้ตัวค่ะสุขภาพร่างกายด้วยค่ะ โชคใหญ่มานะคะชาวพิจิกใครอยากจะลงทุนออนไลน์ เงินในอากาศมีโอกาสหรือหมายถึงคุณลงทุนมาแล้ว ช่วงนี้เป็นช่วงของการปันผลหรือเป็นช่วงของการที่คุณได้ผลกำไรจากการลงทุนเงินของคุณที่ลงไปมาแล้วก็ได้ นะคะในช่วงจังหวะนี้ด้วย มาดูในเรื่องของคนที่มีปัญหาความรักมากๆนะคะ สำหรับผู้ที่มีปัญหาความรักมาดูกันค่ะ ความอึดอัดการปกปิดการปิดบังระวังความลับจะแตก และคู่ไหนก็ตาม ที่อยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน ระวังการจืดจางระวังการห่างเหินหรืออาจจะเป็นชาวพิจิกอยู่ดีไปรับทราบรับรู้ว่ามีคนอื่นเข้ามาพัวพันในความสัมพันธ์ได้ นะคะต้องควรระวังมากๆดาวจันทร์ไปโยกถึงดาวศุกร์เออไปตีโกนถึงดาวศุกร์ดาวศุกร์อยู่ร่วมกับเสาร์ระวังการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของความรัก นะคะ หรืออาจจะต้องมีการห่างเหินเพราะงานได้หมดทั้งนั้นแต่เรามองว่าหลายๆท่านที่มีปัญหาความรักระวังจุดเปลี่ยน เพราะตรงนี้จะฟ้องขึ้นมาอยู่แล้วอะค่ะว่าใครก็ตามที่อยู่ในความรักซับซ้อนหรือความรักที่ไม่ชัดเจนหรือความรักที่วนลูปเดิมแล้วความสัมพันธ์ไม่ดีไปไหน ไม่พัฒนาไปไหนไม่ดีขึ้นปรับความเข้าใจกันแล้วระวังจุดเปลี่ยนแปลง มีเรื่องความลับปกปิด นะคะแล้วก็มีการห่างเหินด้วย แต่ส่วนคู่ใดที่ห่างเหินที่ไม่เข้าอกเข้าใจกัน แค่ไม่เข้าใจกันเฉยๆหรืออึดอัดอะไรต่อกันเฉยๆวิธีที่จะหายอึดอัดต้องเร่งเคลียร์ ต้องเร่งเคลียร์นะ นะคะ เร่งสื่อสารเร่งเคลียร์ หรือบางท่านรู้สึกได้อะว่าคนของเราไม่ค่อยจะสนใจในเรื่องของความรักเลยหรือคนของเราเขาไม่ยอมชัดเจนกับความรักสักทีเลยนะคะเขายังใช้ชีวิตเรื่อยๆมาเรียงๆหรือเข้าสังคมนู่นนี่นั่นอ่าระวังจุดเปลี่ยนด้วยเช่นกัน นะคะแต่ถ้าใครที่เป็นคู่หรือหมายถึงว่า หันหน้ามาปรับความเข้าใจกันได้ลอมชอมกันได้ ให้นึกถึงวันเวลาเก่าๆเข้าไว้ นะคะก็จะดีนะส่วนบางท่านคิดมากคิดเยอะบางท่านห่างมาแล้วแต่ช่วงนี้จริตอารมณ์ไปหวนลำลึกค่ะยังไม่ปล่อยวางหรือคุณปล่อยวางมาระดับหนึ่งแล้วแต่อยู่ดีคุณไปหวนลำลึกก็ได้ไปคิดมากไปจิตจริตอารมณ์คุณอ่อนไหวไปคิดถึงได้นะคะ ชาวโสด ชาวโสดการเปลี่ยนแปลงจุดจบจุดสิ้นสุดของเรื่องราวในอดีตและเป็นจุดเริ่มต้นของโอกาสความรักครั้งใหม่ บางท่านได้พบรักทางไกล บางท่านได้พบรักจากการเดินทาง นะคะ หรือบางท่านกำลังตัดสินใจ หรือตัดสินใจมาแล้วดีกว่าเพราะคุณโสดมาแล้วเรามองว่าคุณโสดมาแล้วคุณอาจจะโดนอะไรคุณอาจจะจบกับใครมาเป็นฝ่ายคุณตัดสินใจจบหรือเป็นฝ่ายเขาตัดสินใจจบกับคุณก็ตามนะคะต่อไปนี้ก็เป็นจุดเปลี่ยน เป็นจุดเปลี่ยนเพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่โอกาสใหม่ๆ ความเชื่อมั่นเรียกความเชื่อมั่นตัวเองกลับคืนมา นะคะอยู่ให้ได้อยู่ให้เป็นเพราะบางท่านกำลังคิดว่าตัวเองต้องอยู่ให้ได้อยู่ให้เป็นแต่บางท่านที่โสดมายาวนานแล้วคุณกำลังจะมีโอกาสเปลี่ยนแปลงชีวิตเช่นกันคุณกำลังจะมีโอกาสได้พบรัก เช่นกัน รักคู่รักพรหมลิขิตเก่าๆได้ไหมได้ค่ะ นะคะคู่รักมาความรักมารักทางไกลมา ความรักครั้งใหม่มานะคะเขาเรียกว่าคู่รักพรหมลิขิตเก่าๆมาจากไหนไม่รู้กำลังจะเกิดขึ้น นะคะ และก็บางท่านกำลังจะบอกบางท่านใครก็ตามนะที่มีคุยกันก่อนหน้านี้ นะคะที่ยังไม่ชัดเจนถึงไหนไม่แน่นะคะมีสองกรณีสองมุมมองด้วยถ้ามีความชัดเจนหรือคุณรู้สึกว่าคุณหวังได้หรือคุณรู้สึกว่าเอ๊ะเขาคนนี้กับคุณเข้ากันได้ดี มันจะมีโอกาสพัฒนาแต่ถ้าเข้ากันไม่ได้หรือคุยกันไม่รู้เรื่องยังไม่เป็นแฟนกันด้วยมีคนคุย ก็อาจจะมีจุดเปลี่ยนอีกหนึ่งมุมมอง นะคะอีกหนึ่งมุมมองก็มีจุดเปลี่ยนเช่นกัน นะคะแต่เรามองว่าในหลายท่านจะมีโอกาสได้พบรักจากการเดินทางพบรักจากการไปบุกเบิกงานใหม่ธุรกิจใหม่ไปเริ่มต้นงานใหม่ความรักครั้งใหม่กำลังจะเข้ามานะคะชาวโสด มีสองกรณีนะต้องบอกไว้ก่อนนะคะ หรือคุณอาจจะมีความรู้สึกว่าไปชอบพอใครบางคน หรือใครบางคนมาชอบพอคุณแต่ในบางท่าน ช่วงนี้จริตถ้าคุณว่าง ถ้าคุณไม่ชอบใครหรือยังไม่มีใครเข้ามาเลยเงียบเหงาไม่เห็นมีใครเลยฉันอยู่ได้ อารมณ์จริตของคุณคุณจะไปรู้สึกรู้สึกถึงความ เขาเรียกว่าความหลังในอดีตนะคะความหลังในอดีตได้อยู่ดีก็ไปนึกถึงบรรยากาศเก่าๆเรื่องราวในอดีตนะคะตรงนี้ด้วยนะ มาดูกันนะคะไพ่สรุปเขาจะสรุปอะไรให้กับคุณหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอก อะไรชาวพิจิกบ้าง ถ้าจะขอพรขอความสำเร็จในเรื่องของการเงินและการงานนับจากนี้ไปนะคะ ถ้าให้ขอพรขอความเฮงขอให้แคล้วคลาดขอให้ปลอดภัยใครที่มีปัญหาชีวิตก่อนหน้านี้ ก็ขอให้ชีวิตต่อไปนี้มีความมั่นคงทั้งเรื่องของการเงินและการงานโดยตรง นะคะ ถ้าจะขอ หรือต่อไปนี้เขาฟ้องมาอยู่แล้วว่าคุณกำลังจะมีโอกาสเปลี่ยนแปลง คุณกำลังจะมีความสำเร็จ จากการติดต่อธุรกิจกิจการหรือการติดต่อได้ผู้หลักผู้ใหญ่มาสนับสนุนในเรื่องของการได้โอกาสงานใครที่ ใครที่หางานใครที่ตกงานเนี่ยเดินเตะฝุ่นหางานมาตลอดคุณก็ได้งานแล้วค่ะ นะคะ ใครที่ทำมาทำมาหากินหาเงินส่วนตัว ช่วงนี้มีโอกาสโกยเงิน นะคะช่องทางไหนของคุณก็ว่ากันไป นะคะตรงนี้มีโอกาสโกยเงินและบางท่านก็จะมีโอกาสในเรื่องของอะไรการเดินทางด้วยนะคะการติดต่อการค้าต่างถิ่นแดนไกลก็จะเป็นโอกาส ส่วนในเรื่องของความรักชาวโสดมีโอกาสพบรักทางเลือกใหม่ๆโอกาสมารักทางไกลมานะคะ ส่วน ใครที่เพิ่งห่างเหินใครที่เพิ่งโสด ช่วงนี้ อารมณ์ความรู้สึกนึกคิดของคุณคุณจะไปลึก คุณจะไปหวนล้ำลึกอ่ะ หรือหวนเพื่อปล่อยวางแล้วก็ปลดปล่อยเพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่จุดเปลี่ยนแปลงของคุณมาแล้วเช่นกัน โอกาสใหม่ๆมาแล้วเช่นกัน นะคะใครที่เพิ่งโสดมานะ แล้วก็ใครก็ตามที่มีเรื่องราวของการปกปิดปิดบังซ่อนเร้นต่อกัน อะไรที่ปกปิดต่อกันความลับมันจะไม่มีในโลกใครก็ตามที่อยู่ในปัญหาของความรักที่ไม่ชัดเจน ก็ควรระวังด้วยมีเรื่องของการปกปิด คนที่ไม่ใช่ก็ต้องออกจากชีวิตของคุณไปอยู่ดีแล้วแหละเป็นการเปลี่ยนแปลง นะคะหรืออาจจะหมายถึงรายการตัดทิ้งปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างแล้วเริ่มต้นใหม่กับชีวิต การเปลี่ยนแปลงของคุณไพ่สิ่งศักดิ์ไพ่เขาฟ้องมาด้วยนะคะว่าช่วงนี้ ถ้าคุณต้องช่วงนี้ถ้าคุณจะขอพรอะไร ไพ่เขาฟ้องมาให้ขจัดปัดเป่า สิ่งที่ไม่ดีเรื่องอัปมงคลให้เจอสิ่งที่มงคลให้เจอสิ่งที่ดี ให้เกิดความสำเร็จกับคุณให้เกิดโชค เกิดอะไรใดๆก็ได้ค่ะที่ บ่งบอกถึงความยุติธรรมที่ชีวิตจะต้องเกิดนะคะจะเกิดสิ่งดีๆเกิดขึ้นน่ะนะคะขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะขอพรในเรื่องของความรักนะขอพรในเรื่องของความสุขขอพรในเรื่องของอะไรชีวิตความเป็นอยู่ต่างๆนานานับจากนี้ไปด้วยจะพลิกร้ายกลายดีนะคะบางท่านนะคะ อ่านี่คือเรื่องราวทั้งหมดของชาวพิจิกใครที่เป็นชาวพิจิกพิมพ์สองสามที่ฟังถึงตรงนี้มาพิมพ์สองสามมาไม่ได้เป็นคอนเทนต์อะไรเลยไม่ได้บอกว่าหุ้ยพิมพ์แล้วรวยพิมพ์แล้วรุ่งไม่มีไม่เกี่ยวเลยการพิมพ์เข้ามาเนี่ยไม่ได้มีเลยใครที่ไปฟังอู้พิมพ์แล้วรวยพิมพ์แล้วรุ่งไม่ใช่ความรวยความรุ่งมันอยู่ มันอยู่กับการกระทำนะคะแค่อยากจะรับทราบว่าเออยังมี เอฟ ซี ที่ยังติดตามรับฟังจนจบคลิปจนท้ายคลิปแล้วก็แค่อยากจะขอบคุณทุกท่านถึงแม้ว่าท่านฟังไม่จบก็ตามก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่ส่งกำลังใจเข้ามาในคอมเมนต์ เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี ที่กดไลค์กดแชร์ให้ด้วย เอฟ ซี ที่อุปถัมภ์ช่องด้วยขอให้ทุกท่านต่อจากนี้ไปนะคะขอให้รวยขอให้เฮงขอพรขอเงิน นะคะขอเงินค่ะขอโชคนะคะของานของานที่มีทิศทางเป็นไปได้ด้วยดีแล้วก็มีความสำเร็จกับคุณนะคะดาวจันทร์มาพบสุภะนะคะมาจากภพสุภะด้วยนะคะอ่าก็ขอให้สิ่งดีๆเกิดขึ้นหมายถึงความมั่นคงด้วยนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีแล้วก็ขอความรักด้วยพิจิกนะขอความรักค่ะ นะคะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ